สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านกระเจี๊ยบแบรนด์ค่ะ วันนี้นะคะเราเจอกันอีกเช่นเคยค่ะ และแน่นอนค่ะ กระเจี๊ยบนะคะ มีข้อมูลดีๆมาฝากเช่นเคยค่ะ แล้วก็มีข้อมูลดีๆมาบอกว่าผู้หญิงนะคะ ชอบอะไรมากที่สุด ฮัลโหล ฮัลโหล ใครนะคะที่ต้องการนะคะ ซื้อของขวัญนะคะ วันเกิดวันโอกาสพิเศษต่างๆ ให้ผู้หญิงนะคะ เรามาดูค่ะว่าอะไรที่ผู้หญิงชอบนะคะ ผู้หญิงนะคะส่วนใหญ่นะคะ ที่เขาชอบเหมือนๆกันก็คือผู้หญิงชอบกระเป๋าค่ะ กระเป๋าเนี่ยแต่ละคนเนี่ยคือจะชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่คนที่ซื้อให้แน่นอนค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรู้แน่นอนว่าคนที่เราจะซื้อให้เนี่ยชอบกระเป๋าลักษณะอย่างไรนะคะ เช่นเคยค่ะ ร้านกระเจี๊ยบแบรนด์นะคะ มีกระเป๋าให้เลือกหลากหลายค่ะ ให้นักช็อปมาดูนะคะ หรือคนที่ต้องการเนี่ยซื้อของขวัญให้คนที่เรารักมาดูค่ะ แน่นอนค่ะ ต้องถูกใจแน่นอน เพราะร้านกระเจี๊ยบแบรนด์นะคะ เลือกสรรมาแล้วค่ะว่าคุณเนี่ยต้องประทับใจมากที่สุดทั้งผู้ซื้อและก็ผู้ให้ค่ะ เพราะโดยส่วนใหญ่นะคะ ผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะชอบอะไรที่แบบดูคงทนทันสมัย เพราะว่านี่นะคะคือหนึ่งคำตอบของผู้หญิงนะ เพราะหลายๆคนนะคะต้องการเป็นคนพิเศษใช่ไหมคะ และแน่นอนเราก็ต้องการเป็นคนพิเศษของคนที่เรารัก และก็ต้องการคือดูดีในสายตาของคนอื่น เวลาที่เราจะไปออกงานหรือจะไปไหนก็ตาม แน่นอนค่ะว่าชีวิตประจำวันเนี่ยเราอาจจะมีได้หลายอาชีพใช่ไหมคะ เราอาจจะคือเป็นงานประจำทำสวนทำไร่อะไรอย่างเงี้ย แต่แน่นอนค่ะ เวลาที่เราออกงานเราก็ต้องการความโดดเด่นและความสวยงามจริงจริงไหมคะ อะไรล่ะคะ เป็นการบ่งบอกความเป็นโดดเด่นของเรามากที่สุดนั่นก็คือสิ่งที่เราใช้ค่ะ นอกจากเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่เราแต่งแล้วใช่ไหมคะ คือคอนเซปต์เนี่ยเราต้องดูดีและไม่แพงเกินไป ซึ่งการแต่งตัวเนี่ยร้านกระเจี๊ยบแบรนด์นะคะ จะมีแบบอย่างบอกไว้เสมอว่าการแต่งตัวเนี่ยถ้าเราต้องการสวยดูดีและไฮโซในแบบฉบับของเราไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงค่ะ เห็นไหมคะ คอนเซปต์ง่ายๆมากเลยค่ะ แล้วร้านกระเจี๊ยบแบรนด์นะคะ ให้คุณนะคะเลือกทุกสิ่งที่คุณตั้งต้องการและก็คือถูกตาต้องใจแน่นอนค่ะ กระเป๋านะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ให้ทุกคนได้มาเลือกใช้ และก็คือกระเป๋าเนี่ยหลายๆคนเนี่ยคือเจี๊ยบเข้าใจค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยไม่ต้องการเปลี่ยนบ่อยใบหนึ่งเราก็ต้องการใช้ได้นานใช่ไหมคะ เราก็เลือกนางเอกที่เราต้องการค่ะ เลือกที่จะใช้ได้ทุกโอกาสค่ะ แล้วมาเจอกันที่ร้านกระเจี๊ยบแบรนด์นะคะ ร้านกระเจี๊ยบแบรนด์ยินดีต้อนรับทุกคนรักทุกคนเสมอค่ะ